ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย นำโดยนายวิรุฬ พันเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนายชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นางศศิธรสุดเจริญ ประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัย บุคลากรทางการแพทย์ของจังหวัดสุโขทัย และกำลังใจจากชาวสุโขทัย ร่วมใจการส่งทีมนักรบเสื้อขาว สังกัดหน่วยงานของสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการลงพื้นที่สู้ภัยโควิด สิบเก้า ยังจังหวัดสมุทรสาคร โดยดร.นายแพทย์ปองพล วรปาณิ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยกล่าวว่า จังหวัดสุโขทัยมีความพร้อมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ วัสดุและอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสมุทรสาคร ทางจังหวัดสมุทรสาครจึงขอสนับสนุนเจ้าหน้าที่จากจังหวัดต่างๆ เพื่อเข้าร่วมดำเนินการควบคุมโรคในพื้นที่ โดยจังหวัดสุโขทัยมีเจ้าหน้าที่ทีมปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อ และผู้ที่มีจิตอาสาสมัครใจไปช่วยที่สมุทรสาครในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย คือนายราชันทุนมาก พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ นางวันเพ็ญลายเสือ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ นางสาวตะวันล่าพ่วง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ นางสาวจิดาภาแจ่มจันทร์ พยาบาลวิชาชีพ นางสาวพัชรินทร์จำนงภักดิ์ พยาบาลวิชาชีพ นางสาวรดาทันทองเดช นักวิชาการสาธารณสุข นางสาวถาปณีอุ้มทอง นักวิชาการสาธารณสุข และนายสมพรกลับทุ่ง พนักงานขับรถยนต์ โดยเจ้าหน้าที่ทั้ง แปด ท่านนี้จะเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจด้านการค้นหาผู้ป่วยในชุมชน และมีกำหนดออกเดินทางไปยังจังหวัดสมุทรสาครในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม จนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ เป็นการสิ้นสุดภารกิจ ก็จะเดินทางกลับจังหวัดสุโขทัย หลังจากกลับจากปฏิบัติงานแล้วทั้ง แปด ท่าน ยินดีจะทำการกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน และปฏิบัติตามมาตรฐานการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยมีเจ้าหน้าที่และหมอคอยตรวจและดูแลให้ปลอดภัยต่อไป ณัฐวดีพ่วงหงษ์ รายงาน